มีโอกาสเกิดอีก เพราะข้อต่อไม่ได้ฉีกแต่กลายเป็นข้อต่อหลุด งานนี้เป็นการตรวจสอบอาการปั๊มน้ำทำงานเองทุกหนึ่งนาทีครับ งานนี้อยู่ในอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นครับ โดยงานนี้นะครับลูกค้าแจ้งว่ามีอาการปั๊มน้ำทำงานเองทุกหนึ่งนาทีนะครับ โดยที่ไม่มีการใช้น้ำ โดยพอผมไปถึงบ้านลูกค้านะครับ ผมทำการตรวจสอบในส่วนของตัวปั๊มน้ำก่อนเลยนะครับ ตรวจสอบแล้วก็ทดสอบอยู่หลายวิธีครับ จนมั่นใจว่าอาการนี้นะครับไม่ได้เกิดจากตัวปั๊มน้ำ งานนี้ใช้เวลาค้นหาท่อแตกใต้พื้นบ้านเนี่ยค่อนข้างนานนะครับ เฉพาะค้นหานะครับก็ประมาณ สาม หรือ สี่ ชั่วโมงนะครับในการค้นหาอย่างเดียว โดยท่อน้ำนะครับที่เป็นท่อน้ำหลักที่เป็นตัวเข้าบ้านเนี่ยก็มีแค่ สอง จุดภายในบ้านนะครับ แต่ว่าการค้นหาสาเหตุที่มันยากเนี่ยเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ โดยการค้นหานะครับผมก็ทำการค้นหาจนเจอจุดนะครับ โดยภาพรวมทั้งหมดนะครับมีจำนวน สอง จุดนะครับที่ท่อน้ำแตกใต้พื้น โดยจุดแรกที่ผมเจอนะครับก็คือได้ยินเสียงท่อน้ำที่แตกใกล้กับบริเวณสุขภัณฑ์ที่อยู่ในห้องน้ำห้องที่หนึ่งบ้านลูกค้าครับ โดยพอผมมั่นใจแล้วครับผมได้ขออนุญาตลูกค้านะครับเพื่อทำการซ่อมแซมในจุดดังกล่าวครับดำเนินการไปสักพักครับถึงได้รู้ว่าสาเหตุที่ทำให้ผมค้นหาท่อน้ำแตกใช้เวลานาน เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่าท่อน้ำลายหลักของบ้านลูกค้านะครับอยู่ลึกลงไปจากพื้นที่ผมยืนนะครับลงไปอีกประมาณเป็นเมตรเลยนะครับ ซึ่งหูฟังที่ผมมีนะครับในการตรวจสอบหาท่อน้ำรั่วเนี่ยก็จะฟังได้แค่ สามสิบ เซนครับหรือว่า หนึ่ง ฟุตเท่านั้น แต่ผมเองนะครับก็พยายามฟังหาจุดที่ชัดเจนที่สุดนะครับเพื่อจะได้ซ่อมแซมท่อน้ำแตกได้ตรงจุดครับดำเนินการไปสักพักครับในการค้นหานะครับแล้วก็เจาะสกัดพื้นนะครับ ปรากฏว่าท่อน้ำนะครับไม่ได้แตกนะครับแต่กลายเป็นข้อต่อหลุดนะครับซึ่งเห็นได้ชัดเลยว่ามันหลุดนะครับพอผมทราบสาเหตุแล้วครับผมได้ทำการซ่อมแซมแก้ไขให้ลูกค้าครับหลังจากซ่อมแซมเสร็จเรียบร้อยครับก็ได้มาทำการจับเวลานะเพื่อทดสอบอาการของปั๊มน้ำหากภายใน ยี่สิบ นาทีนะครับปั๊มน้ำไม่ทำงานเองนะครับแสดงว่าไม่มีท่อน้ำรั่วในบ้านแล้วครับแต่เวลาผ่านไป สิบ นาทีครับปั๊มน้ำก็ยังคงทำงานเองอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีท่อน้ำรั่วในจุดอื่นๆเพิ่มเติมครับโดยการค้นหาในจุดที่สองนะครับผมใช้เวลาร่วมประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับในการค้นหาต้องบอกก่อนว่าอาการปั๊มน้ำทำงานเองทุก สิบ นาทีนะครับส่วนใหญ่จะเป็นแค่ท่อน้ำซึมนะครับหรือจุดใช้น้ำซึมเป็นหยดๆนะครับส่วนใหญ่หูฟังจะไม่ค่อยได้ยินนะครับแต่เคสนี้นะครับที่ผมเจอเนี่ยเนื่องจากว่าตอนที่ผมทำการขุดหาท่อน้ำแตกใต้พื้นบ้านในจุดที่หนึ่งผมใช้กล้องส่องเข้าไปครับและเผอิญว่าไปเห็นว่ามีน้ำซึมอยู่ไกลๆอีกที่หนึ่งนะครับหรืออีกจุดหนึ่งไม่ได้เกี่ยวกับบริเวณที่เราทำการขุดเจาะณตรงนั้นนะครับนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่เป็นจุดสังเกตว่าท่อน้ำอาจจะแตกหรือรั่วในจุดนั้นครับซึ่งจุดนั้นเองนะครับอยู่ใกล้กับบริเวณท่อเมนหลักหรือท่อน้ำหลักที่กระจายไปยังจุดใช้น้ำภายในห้องน้ำที่หนึ่งและที่สองของตัวบ้านครับซึ่งผมเองนะครับก็ยังไม่อยากเจาะกระเบื้องห้องน้ำลูกค้านะครับเพิ่มเติมผมเลยทำการขุดเจาะนะครับบริเวณด้านนอกของตัวบ้านที่ใกล้กับบริเวณท่อเมนหลักของตัวบ้านตั้งใจว่าจะขุดเจาะจากด้านนอกนะครับแล้วก็ทำการใช้ตัวผมเองนะครับมุดเข้าไปซ่อมแซมท่อน้ำที่รั่วในบริเวณจุดนั้นๆครับแต่พอขุดเข้าไปครับตัวผมเองนะครับไม่สามารถมุดลงไปได้ลึกกว่านั้นแล้วครับเพราะว่าติดท่อน้ำทิ้งจากจุดใช้น้ำหรือในห้องน้ำต่างๆที่มารวมกันในบริเวณจุดนั้นครับผมก็เลยทำการปรึกษากับลูกค้านะครับแล้วก็คุยรายละเอียดกับลูกค้าเพื่อหาวิธีการอื่นนะครับที่จะสามารถซ่อมแซมท่อน้ำรั่ว ในจุดนี้ครับเพราะอย่างที่บอกครับอาการปั๊มน้ำทำงานเองทุก สิบ นาทีนะครับจะหาจุดได้ยากมากนะครับการขุดหรือการดำเนินการต่างๆนะครับมีเรื่องของความเสี่ยงความเสียหายที่เพิ่มมากขึ้นและหนักกว่าเดิมครับผมเองนะครับก็พยายาม save cost ให้ลูกค้านะครับเพราะเนื่องจากว่าในกรณีที่เราขุดเจาะในจุดต่างๆ ยิ่งเป็นในจุดพื้นที่มีการปูกระเบื้อง จะทำให้ตอนที่เราปิดจบงานให้ลูกค้านะครับเฉดสีของกระเบื้องจะผิดเพี้ยนไปจากของเดิมครับซึ่งถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสนะครับผมยินดีทำให้ แต่ในเคสนี้นะครับลูกค้าอยากจบงานนะครับคือรำคาญเรื่องของอาการปั๊มน้ำทำงานเอง โดยที่ไม่มีการใช้น้ำลูกค้าเลยอนุญาตให้ผมนะครับเจาะกระเบื้องในห้องน้ำเพื่อจะได้ทำการซ่อมแซมท่อน้ำที่แตกในบริเวณจุดนั้นครับลูกค้าปล่อยไฟเขียวแล้วนะครับแล้วก็ตัดใจแล้วว่าหากเฉดสีของกระเบื้องไม่เหมือนกันนะครับวิธีง่ายที่สุดคือการปูกระเบื้องใหม่ทั้งหมดในห้องน้ำครับดำเนินการไปสักพักครับก็ไปเจอในจุดที่ สอง ชัดเจน จุดนี้นะครับท่อน้ำก็ไม่ได้แตกเหมือนกันนะครับแต่กลายเป็นท่อน้ำหลุดออกพอผมทราบสาเหตุแล้วครับผมทำการซ่อมแซมให้ลูกค้านะครับหลังจากการซ่อมแซมเรียบร้อยครับในจุดดังกล่าวครับก็มานั่งจับเวลานะครับทดสอบโดยการจับเวลาผ่านไป ยี่สิบสาม นาทีนะครับปั๊มน้ำก็ไม่ทำงานนะครับเป็นอันว่าไม่มีท่อน้ำในจุดไหนที่รั่วซึมแล้วครับหากท่านใดมีข้อสงสัยสามารถโทรมาสอบถามหรือ inbox เข้ามาคุยกันได้ครับ